สวัสดีจ้า วันนี้พบกับกบธีรนันท์ขายที่ดินสวยทำเลดี วันนี้กบจะพาทุกท่านไปดูที่ดินแปลงสวยของอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ขนาดของพื้นที่ สองไร่ สองงาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวา ด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติดคลอง มีท้องทุ่งนาเขียวขจี เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักตากอากาศ หรือทำธุรกิจส่วนตัว หรือเราอาจจะเก็บเอาไว้เป็นมรดกให้กับลูกหลานนะคะ ขนาดของที่ดินไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าติดถนนมีความกว้าง สามสิบหก เมตร ความยาว หนึ่งร้อยสิบหก เมตร ด้านหลังที่ติดคลอง กว้างประมาณ สามสิบเก้า เมตร พื้นที่นี้ใกล้กับแหล่งของชุมชน มีเพื่อนบ้าน ใกล้กับอบต.หัวโพ ใกล้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเจ็ด และที่ว่าการอำเภอสองพี่น้อง นอกจากนั้นนะคะ หากว่าเราต้องการความสะดวกสบาย ตรงนี้นะคะ มีทั้งเซเว่นอีเลฟเว่น มี ซี เจ มีร้านอาหารอร่อยๆให้เลือกทาน เพื่อนบ้านที่นี่ใจดี แล้วก็มีน้ำใจ เดี๋ยวกบจะพาไปดูพื้นที่จริงกันนะคะ ตามกบมาเลยจ้า
ตอนนี้กบมาถึงที่ดินนะคะของหมู่เจ็ดตำบลหัวโพอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แปลงนี้เลยนะคะ ที่สวยทำเลดีนะคะ หน้าติดถนนนะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนศรีสำราญอู่ทองนะคะ นั่นก็สามารถเดินทางจาก ตลาดบางลี่นะคะ มาทางแยกของศรีสำราญแล้วก็ไปที่อำเภออู่ทองนะคะ อันนี้เป็นเขตพื้นที่ด้านหน้าของเรานะคะ เนื้อที่ตรงนี้สองไร่สองงานยี่สิบเอ็ดตารางวานะคะ ด้านหน้านะคะกว้าง สามสิบหกจุดหนึ่งเก้า นะคะ เป็นหลักที่เห็นนะคะ จะมีถุงนะคะผูกเอาไว้นะคะ อันนี้เป็นความกว้างด้านหน้านะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก เมตรนะคะ ส่วนความกว้างด้านหลังนะคะ ก็อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสองหก นะคะ อันนี้ได้ทำการปรับเกรดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดินจะแน่นนะคะ ไม่ใช่ดินที่ถมนะคะ แต่จะเป็นดินที่อยู่แบบนี้นะคะ สามารถที่จะสร้างบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็ทำกิจการต่างๆได้นะคะ หรือว่าเก็บไว้เป็นมรดกให้กับลูกหลานนะคะ หรือว่าทำเป็นกิจการบ้านเช่าบ้านจัดสรรต่างๆได้เลยนะคะ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละหนึ่งล้านบาทนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่อยู่ทางกรุงเทพนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะอยู่ห่างจากห้างเวสเกตนะคะ แปดสิบ กิโลเมตรนะคะ ห่างจากที่ว่าการอำเภอสองพี่น้องนะคะ สิบเมตร สิบ กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ห่างจากโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเจ็ด นะคะ สิบสอง กิโลเมตรนะคะ นี้เป็นเส้นทางจากตลาดบางลี่ที่กบขับรถผ่านมานะคะ ก็จะผ่านร้านส้มตำเติมมิตรนะคะ ซึ่งเป็นร้านส้มตำที่อร่อยของตำบลหัวโพนะคะ แล้วก็ร้านถูกดีมีมาตรฐานนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะแวะเวียนมาดูที่แปลงนี้ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวกบจะพาไปดูด้านหลังนะคะ ว่าด้านหลังนั้นมีความสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามกบไปดูเลยนะจ๊ะ
ค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะของแปลงที่ดินนะคะ เจ้าของนี้เคย ขุด บ่อนะคะ คิดว่าจะทำการเลี้ยงปลาสวยงามนะคะ แล้วก็มีโคกเอาไว้นะคะสำหรับ ปลูกบ้านหลังเล็กๆนะคะ หรือว่า ไว้สำหรับตั้งศาลานะคะ ทำเป็นศาลานั่งเล่นพักผ่อนนะคะ ด้านหลังที่เห็นนะคะ วิวตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นท้องทุ่งนา นะคะ อย่างที่กบบอกนะคะ ว่าเป็นท้องนานะคะ อันนี้เป็นเขต ติดต่อของเพื่อนบ้านนะคะ เสาหลักทั้งหมดมีการแบ่งเขตกันหมดแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวกบจะทิ้งเบอร์เอาไว้ให้นะคะ เพื่อนบ้านทั้งสองแถบนะคะ ใจดีมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ถ้าเราจะมาอยู่นะคะ มีสองอย่างนะคะ เราสามารถที่จะถมด้านหน้านะคะ ก็ความสูงไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ ไม่ลึกเท่าไหร่เนาะ หรือว่าบางท่านนะคะ จะทำแบบที่บ้านกบก็ได้นะคะ นั่นก็คือตักดินนะคะ ด้านหลัง ข้างหลัง ข้างหลังทำเป็นบ่อนะคะ แล้วก็เอ่อเอาดินไปด้านหน้านะคะ เพื่อที่จะเอาไว้สร้างบ้านหรือว่าทำกิจการที่เราอยากจะทำนะคะ จะสังเกตได้ว่าตรงกันข้ามก็มีร้านซ่อมรถนะคะ เป็นเพื่อนบ้านของเรานะคะ ส่วนถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ แถบขวานะคะ ก็จะมีอบต.หัวโพนะคะ อยู่ห่างจากเราประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ แล้วก็มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวโพนะคะ อยู่ติดกับอบต.นะคะ ส่วนแถบซ้ายนะคะ เดินทางไปไม่ถึง ยี่สิบ เมตรนะคะ ก็จะมีร้านส้มตำตำเติมมิตรนะคะ ร้านส้มตำที่อร่อยที่สุดในย่านนี้นะคะ แล้วก็ร้านถูกดีนะคะ เซเว่นเราก็มีนะคะ อยู่ห่างจากเราประมาณ สี่ กิโลนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมี ซี เจ นะคะ มีสถานที่ที่ให้เราช็อปเยอะแยะมากมายนะคะ โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเจ็ด นะคะ อยู่ห่างจากตรงนี้นะคะ ที่กบยืนอยู่นะคะ เป็นของตำบลหัวโพนะคะ พื้นที่นี้อยู่ห่างประมาณ สิบสาม กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ต่อจากโรงพยาบาลไปก็จะเป็น ตลาดบางลี่นะคะ ของกินของขายมากมายนะคะ อยู่ไม่ไกลเลยนะคะ อยู่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะคะ ต่อจากโรงพยาบาล อันนี้กบพาเดินดูด้านหลังเลยนะคะ เพราะว่าเผื่อใครอยากจะเห็นว่า เฮ้ย ด้านหลังมีคลองจริงหรือเปล่านะคะ
เราปรับเกลี่ยที่ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อาณาเขตด้านหลังก็จะอยู่ตรงที่กบกำลังจะพาเดินไปนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ นะคะ ที่เป็นหินอยู่นะคะ อันนี้คือเขตแดนของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลองนะคะ คลองสาธารณะนะคะ ก็เวลาถึงฤดูที่ มีผักเยอะๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมีอบต.นะคะ มาทำการ เอาผักตบชวาออกนะคะ ด้านหลังจะเป็นวิวท้องทุ่งนานะคะ ช่วงนี้เราจะยังไม่เห็นข้าว เพราะว่าเขาเพิ่งจะทำการเกี่ยวนะคะ มีถนนสาธารณะอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีท้องทุ่งนา ลมพัดเย็นมากเลยนะคะ กบบอกได้เลยนะคะ ว่าน่าอยู่จริงๆนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เบื่อความวุ่นวายนะคะ แล้วก็อยากจะอยู่แบบ สบายๆ สงบๆนะคะ เราก็มาปลูกบ้านอยู่ด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นต้นไม้รอบบ่อนะคะ ที่ยังไม่ได้เอาออกให้นะคะ เพราะว่าเผื่อว่าใครที่ซื้อไปจะมีไอเดียในการทำที่แตกต่างจากกบนะคะ อาจจะอยากจะทำที่นั่งเล่นหรือว่าเป็นสวนสำหรับเดินรอบบ่อนะคะ บ่อนี้นะคะเราตักดินไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ดินก็อยู่ตรงโคกตรงนั้นเองนะคะ ถ้าจะกลบก็สามารถที่จะเอาดินด้านข้างนะคะ แล้วก็ตรงโคกมากลบได้เลยนะคะ แต่กบคิดว่ามันเหมาะมากเลยนะคะสำหรับจะเป็นที่สำหรับปลูกบัวนะคะ หรือว่าเลี้ยงปลาสวยงามนะคะ หรือว่าเป็นบ่อเลี้ยงปลาไว้เป็นเพื่อนเราในยามเย็นนะคะ หลังเกษียณนะคะ ใครที่รับราชการอยู่นะคะ ที่แบบนี้เหมาะมากนะคะ หรือว่า ใครก็ได้นะคะที่อยากจะได้ที่ที่ มีทางเดินที่ การสัญจรที่สะดวกสบายนะคะ เพราะว่าข้างหน้าติดถนนนะคะ ถนนนี้ก็มีรถวิ่งผ่านตลอดนะคะ มีเพื่อนบ้านเยอะนะคะ ก็ใช้ในการตัดสินใจได้นะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ของกบนะคะ ซึ่งจะขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เนื้อที่สองไร่สองงานนะคะ ยี่สิบเอ็ด ตารางวาเจ้าของขายนะคะ อยู่ที่ไร่ละ หนึ่งล้านบาทนะคะ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะคะ โทรเข้ามาที่กบได้ ตลอดจ้า ค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ